รับปลายสงฆ์เนี่ยปลายสงฆ์แล้วไป สถิตอยู่ในภูมิที่ดีภพที่ดีส่วนคุณโยมพร้อมด้วยครอบครัวขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษาคุ้มครองขอมีปรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขสาธุสาธุ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปุเรนติสาครัง
กดกด refresh ใหม่
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
กดไปเลยกดไปเลย
อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนโตสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโสยถา วิวัชชันโตสัพพะโรโค วินาศตุมาเต วันตรายโยสุขีเท กายุโก อภิวาทนาเส เดสเนจัง ทาปจายโนจัตตารโอ วัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังสาธุส